สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับผมได้นำเอา กรณีศึกษาซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ในเรื่องของการที่ กฎหมายกำหนดให้ผู้ประกอบการ ที่เป็นร้านค้านะครับร้านค้าที่ขายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์จะต้องแสดงข้อความเกี่ยวกับคำเตือนต่างๆนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นการจำกัดสิทธิและเสรีภาพในการประกอบกิจการหรือไม่ เรามาดูแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดที่อร สี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ ในรายละเอียดนะครับก็คือกฎกระทรวงกำหนดให้ผู้ประกอบการค้าเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์จะต้องแสดงข้อความคำเตือนด้วยทุกครั้งและตลอดเวลาขณะมีการแสดงภาพลักษณ์ของกิจการค้าดังกล่าวว่า สุราเบียร์และไวน์เป็นเหตุก่อมะเร็งหรือเป็นเหตุให้สมองเสื่อม หรือเป็นเหตุให้พิการได้ถือเป็นการจำกัดสิทธิในทรัพย์สินและเสรีภาพในการประกอบกิจการหรือว่าการประกอบอาชีพดังกล่าวหรือไม่ ศาลวินิจฉัยว่าการกำหนดให้มีการแสดงข้อความคำเตือนประกอบภาพสัญลักษณ์หรือภาพสัญลักษณ์ของบริษัทผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ว่าสุราเบียร์และไวน์ เป็นเหตุก่อมะเร็งหรือเป็นเหตุให้สมองเสื่อม หรือเป็นเหตุให้พิการได้เนี่ยเป็นการให้ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ผู้บริโภคได้ตระหนักถึงพิษภัยของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ดื่มและสังคมส่วนรวม เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยใช้ดุลพินิจประกอบการตัดสินใจ อีกทั้งเนี่ยยังจะสอดคล้องกับเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยบัญญัติให้กระทำได้ และถือได้ว่าเป็นการกระทำเท่าที่จำเป็นเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคกรณีจึงถือไม่ได้ว่าประกาศดังกล่าวเนี่ยมีผลเป็นการจำกัดสิทธิในทรัพย์สินและเสรีภาพของผู้ประกอบกิจการค้าเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ศาลวินิจฉัยว่าสามารถ สามารถกำหนดให้กระทำได้นะครับไม่ได้เป็นการไป จำกัดสิทธิเสรีภาพของผู้ประกอบการแต่อย่างใดนะครับ